เอาละค่ะ ถึงเวลาที่เราจะต้องมาสรุปเสียงที่ใกล้เคียงกันอีกทีหนึ่งนะคะ ตารางฮิรางานะคาตาคานะหน้านี้เลยนะคะ ใครมีชีตแล้วนะชีต101นะคะ สอนเรื่องพื้นฐานภาษาญี่ปุ่น เรามาทบทวนกันนิดนึง มีน้องถามกันมาตลอดเลยว่า ตัวนี้ตัวซึกับตัวจึออกเสียงต่างกันยังไงนะคะ ให้น้องๆเปิดไปที่หน้า1เลยนะคะ หน้าตาราง ตัวอักษรฮิรางานะ ตัวสึเนี่ยมันอยู่ใน วรรคไหนวรรคสะใช่ไหมสะชิสึเซโซวรรคก็คือ5ตัวนี้ตามนี้เลยนะคะ ทีนี้เขาแบ่งเป็นวรรคเพราะว่าตำแหน่งการออกเสียง นะคะริมฝีปากอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ว่าตำแหน่งข้างในเนี่ยที่เป็นจุดกำเนิดในการเปล่งเสียงเนี่ยมันอยู่จุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นสะชิสุเซโซหนูสังเกตลิ้นของตัวเองว่าอยู่ตรงไหนสะชิสุเซโซจะอยู่ ที่เดิมไม่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแค่รูปปากใช่ปะ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะสะชิสุเซโซ สะชิสุเซโซได้ไหม นะคะเพราะนั้นถามว่าตัวนี้ตัวชิออกเสียงยังไงออกเสียง แบบชินั่นแหละค่ะไม่อยากเทียบกับภาษาไทยเนาะ สังเกตดูว่าลิ้นเราไม่ติดเพดานนะคะมันจะมี ลมผ่านออกมาเบาๆลองพูดตามดูนะคะชิ ชิพูดทั้ง5ตัวเลยก็ได้สะชิสุเซโซสะชิสุเซโซเห็นไหมสะ ชิ สุ เซ โซสะชิสุเซโซอ่ะต่อไปวรรคต่อมาค่ะเราก็จะเรียนวรรคทะดูตามตารางเลยนะคะทะเวลาเราพูดทะสังเกตลิ้นอยู่ตรงไหนทะลิ้นไปกระทบกับเพดานแล้วออกเสียงทะถูกไหมเพราะฉะนั้นทั้ง5ตัวนี้ลิ้นก็จะ ทำแบบเดียวกันทะนะคะตัว จินะคะตัวจิ มีน้องถามว่าชิตัวนี้กับตัวนี้ตัวใกล้ๆกันเนี่ยนะคะต่างกันยังไงก็ต่างกันที่ตำแหน่งลิ้นนะคะตัวนี้ก่อนละกันตัวจินะคะทะ เอาทั้งแถวก่อนนะคะลองฟังเสียงเซนเซดูนะคะแล้วก็พูดตามด้วยก็ได้ทะ จิ ซึ เท โท ทะ จิ ซึเทโท ถ้ากล้องเข้าไปในปากได้เซนเซก็อยากให้น้องๆเข้าไปดูในปากเซนเซนะเพราะว่าอะไรลิ้นมันติดเพดานต่างจากวรรคแรกเมื่อกี้นี้เลยซะชิสุเซโซลิ้นเรา อยู่ข้างล่างใช่ไหมไม่ติดเพดานแต่ว่าวรรคทะทะจิซึเทโท ทะจิซึเทโท ติดเพดานหมดทะจิซึเทโทเพราะฉะนั้นถ้าหนูถามความแตกต่างระหว่างตัวชิกับตัวจิต่างกันยังไงก็ต่างกันที่ตำแหน่งลิ้น เอาใหม่อีกทีหนึ่งนะคะชิ ชิ จิ ใช่ไหมชิจิชิจิชิจิแตกต่างกันแน่นอนต่อไปอีกตัวหนึ่งค่ะซึซึซึ แล้วก็จึจึจึต่างกันไหมต่างกันนะคะซึ ไม่ติดเพดานจึติดเพดาน ซึจึซึจึแบบทดสอบค่ะ เตรียมหูให้พร้อมนะคะเตรียมหูให้พร้อมแล้วก็เตรียมปากกามาวงด้วยเซนเซจะ ทดสอบน้องๆว่าเสียงที่เซนเซพูด ข้อไหน1 2 3หรือ4โอเคไหมเอา2ตัวเลือกก่อนละกันนะคะ4ตัวเลือกเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปข้อ1ชิ ตัวไหน ชิ ชิ ชิตัวไหนคะ1หรือ2เฉลยคือแตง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 ใครถูกนะคะได้1คะแนน ให้สกินี่แบบข้อ2ข้อ2ก็คือจิ จิ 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 ข้อไหน นะคะเฉลยคือตัวนี้นะคะ อีกทีหนึ่งนะคะทวนความแตกต่างระหว่าง2อันชิ จิ ชิ จิ จิ ชิ จิ ชิโอเคค่ะมาอีกตัวหนึ่งบ้างสึกับจุนะคะสึกับจุตัวนี้มีขมวดหัวกลมๆเนี่ยเล็กๆหัวกลมๆเล็กๆของเราไม่ติดเพดานแต่ว่าตัวนี้นะให้เราสังเกตว่ามันเหมือนลิ้นขึ้นไปดันเพดานก็ได้จำแบบนี้ก็ได้นะคะตัวจุมันเหมือนโค้งๆงอๆเหมือนลิ้นขึ้นไปดันเพดานเวลาเราพูดเราก็ต้อง เวลาเราอ่านออกเสียงเราก็ต้องเอาลิ้นไปดันเพดานด้วยจุจุจุทำปากจูจูจุจุจุโอเคไหม ทดสอบค่ะข้อ1จุ ตัวไหน จุ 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 ได้ไหม เฉลยแล้วนะ ตั้งแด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 ง ข้อ2ค่ะ ซึ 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 ตอบได้ไหมคะเฉลยแล้วนะคำตอบคือ ตั้งแดงแดงแดงถามถูกกันไหมนะคะใครถูกทั้งหมด4ข้อนะคะก็ผ่านได้เลย3 4ตัวนี้ไม่มีปัญหานะคะก็มีใครมีปัญหาข้อไหนอีกบ้างนะคะก็ทักกันมาได้ใน Line @aoysensei นะคะแล้วก็ฝากชีตนี้ไว้ด้วยนะคะใครที่ยังไม่ได้เรียนคอร์สนี้ก็แอดไลน์แล้วก็สมัครได้ใน Line @aoysensei นะคะน้องๆก็จะได้รับคอร์สเรียนฟรีกับชีตแบบ PDF นะคะฟรีทั้งหมดแต่ว่าที่เซถือเป็นรูปเล่มนี้เนี่ยมีจำหน่ายนะคะเซปริ้นมาให้น้องๆเป็นรูปเล่มเลยจะได้สะดวกนะคะหนูไม่ต้องไปปริ้นเองเซปริ้นให้แล้วก็จำหน่ายอยู่ที่ราคา101 บาท ราคาเดียวกันกับชื่อคอร์สเลยนะไม่รู้จะตั้งเท่าไหร่นะคะ ไม่คือไม่คิดถึงกำไรอะไรทั้งสิ้นนะคะมีแถมด้วยมีแถมสมุดคัดให้น้องๆด้วยอันนี้คือคุ้มค่าเกินราคาจริงๆนะก็จะเป็นสมุดคัดตัวฮิรางานะคาตาคานะหรือว่าเอาไว้คัดคันจิก็ได้นะคะข้างในเนี่ยเนื้อกระดาษดีมากเลยนะคะแล้วก็หนา กระดาษเนื้อหนาดีมากตารางก็เส้นคมชัดชัดเจนทุกแผ่นเลยนะคะก็แถมไปให้สำหรับน้องๆที่สั่งซื้อ ชงชื่อ <laughs> ชีตรูปเล่มนะคะในคอร์ส101โอเคไหมก็ฝากกันไว้นะคะ ส่วนใครที่มีคำถามเพิ่มเติมยังไงก็ถามกันมาได้ใน LINE นะคะ แล้วเดี๋ยวเซนเซนำมาตอบในคลิปต่อไป วันนี้เซนเซไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ครั้งหน้ามาตะคอนโดสวัสดีค่ะ